สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพ่อบ้านยุคใหม่นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำวิธีการ เชื่อมตะกั่วบัดกรีสายไฟแบบง่ายๆนะครับโดยที่เราไม่ต้องใช้หัวแร้งเลยนะครับในกรณีที่เราไม่มีหัวแร้งนะครับเราสามารถ ทำแบบนี้นะครับบัดกรีสายไฟนะครับได้แบบง่ายๆเลยนะครับ เราก็ พันสายไฟไปครับ นะครับแล้ว ใช้ตะกั่วนะครับมาพันรอบสายไฟอีกทีนึงครับ นี่นะครับเราก็จะพันตะกั่วให้อยู่ในลักษณะนี้นะครับพันให้ทั่วตัวสายไฟนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็ใช้ไฟแช็กนะครับ ลนไปที่ตัวตะกั่วเลยครับ นี่นะครับเสร็จเรียบร้อยครับ แค่นี้นะครับสายไฟของเราก็จะแน่นหนาแล้วนะครับ ดึงไม่หลุดแน่นอนนะครับเพราะว่าเราได้เชื่อมตะกั่วไว้แบบนี้แล้วนะครับ นี่นะครับก็เป็นวิธีง่ายๆนะครับในยามที่เราไม่มีหัวแร้งนะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับเราใช้วิธีนี้ก็ง่ายด้วยนะครับแค่ใช้ไฟแช็กลนตัวตะกั่วนะครับเราก็สามารถเชื่อมสายไฟได้แบบแข็งแรงแน่นหนาแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อนๆได้รับชมด้วยนะครับไปเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ